เนี่ยคือเด็กอายุสิบเอ็ดขวบ พี่น้องที่ติดตามรับชมดูงานน้ากล้วยนู่นนี่นั่นที่ศรีราชา นี่แหละครับคือเด็กคนที่อยู่ในคลิปของผม เด็กอายุสิบเอ็ดขวบขี่รถอะไรนะ แกขี่ เค โอ เอส นะครับ แล้วขี่ขึ้นเนินมังกรโคโมโดที่ศรีราชานะครับ คือคนนี้ วันนี้เราจะมาพิชิตเนินมังกรโคโมโดที่สะเมิง คิดว่าจะขี่ขึ้นได้ไหม ได้ต้องได้อยู่เว้ย
มาตรฐานและดีนะครับ
มาแล้วเจ้าพุทธ ของแท้เว้ยนี่คือเด็กอายุสิบเอ็ดปีนะครับงานศรีราชานะครับ
นะครับสำหรับ นะครับพี่น้อง
นี่แหละครับมาแล้วเจ้าพุทธนะครับทีมงานหนองบัวเฮ้ยของแท้เว้ย
นะครับ นักแข่งที่กำลังเข้ามานะครับยังไม่ได้สมัครนะฮะ
เจ้าพุทธนะครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยลูกเข้ามาเลย
กองอำนวยการของเราอยู่ด้านหลังนำเงินสดมาด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับชุดทีมงานหนองบัวเดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อย
เพื่อนำมาประกันชิป นะครับสีเหลืองๆ
เราเจอกันที่งานตากล้วยนู่นนี่นั่น
สำหรับ นะครับสำหรับใช้อ่าน
เราอยู่กับตับ
เวลานะครับ
นี่ครับมาแล้ว
ในการขับขี่ของพี่น้องแล้วก็ขอให้ติดชิป
ไอ้หนุ่มน้อยอายุสิบเอ็ดขวบนะครับ
สีเหลืองๆนะครับ ในส่วนที่ไม่อับสัญญาณนะครับแล้วก็สะดวกในการที่ให้คณะกรรมการยิงชิป
สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยนี่เลยนี่
ด้วย นะครับเพื่อที่ทางเรา
วู้
นะครับก็จะไม่มีอะไรดีนะตีฮะ
ตอนนี้นะครับผมทีมงานหนองบัวนะครับ
นะที่ภูเก็ตไม่รู้ว่ามีอะไรดี
ส่งมาจากรุ่นเบนซิน บุคคลคนนี้
นะครับ
คือเด็กอายุสิบ สิบเอ็ดใช่ไหม เด็กอายุสิบเอ็ดขวบที่ไปขี่งานนากล้วยนู่นนี่นั่นที่ศรีราชา
แต่ขอขอบคุณครับบริษัท ร้านโชคมนตรีนะครับเก้าเก้าเก้าฮะ
และ ขี่ขึ้นเนินมังกรโคโมโด
นะครับโดยพ่อเลี้ยงมนตรีแล้วก็แฮกเสมิง
วันนี้ เจ้าพุทธอยู่ที่สะเมิงนะครับเฮ้ย
นะครับ
โคโมโด เอาให้ได้ ลุยนะ
ร้าน
พ่อมานี่
นะครับที่ช่วยดูแล
มานี่มานี่มานี่
นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ
ดีใจมาก เราเจอกันภาคตะวันออกใช่ไหม
ท่านประธาน
วันนี้
ประธานหนึ่งฮะ
วันนี้เรามันเหนือเว้ย
ที่ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของที่พักให้กับผู้การตอน
เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปนี้ให้กับรุ่นเบนซิน
นะครับต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเมื่อคืนไปพักที่สวนลุงจิต
ไอ้ลูก อ่านให้ลูกก่อนผมเห็น
นะครับห้องพักสะอาด
หนึ่งสอง
นะครับ
สาม
กด ไปเลยนะฮะ มาจากภูเก็ต <laughs> เชิญครับ
สวัสดีครับขออีกครั้งหนึ่งพี่น้องทุกๆท่าน วันนี้นะครับเรามีเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ บุคคลที่ยืนอยู่กับผมเนี่ยคือเด็กอายุสิบเอ็ดขวบ พี่น้องที่ติดตามรับชมดูงานน้ากล้วยนู่นนี่นั่นที่ศรีราชา นี่แหละครับคือเด็กคนที่อยู่ในคลิปของผม เด็กอายุสิบเอ็ดขวบขี่รถอะไรนะ แกขี่ เค โอ เอส นะครับ แล้วขี่ขึ้นเนินมังกรโคโมโดที่ศรีราชานะครับคือคนนี้ วันนี้เราจะมาพิชิตเนินมังกรโคโมโดที่สะเมิง คิดว่าจะขี่ขึ้นได้ไหม ได้ต้องได้อยู่เว้ย ฝากคลิปนี้นะครับไปถึงรุ่นเบนซินทีมงานหนองบัวนะครับจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ ขอต้อนรับพี่น้องนะครับจากจังหวัดนครสวรรค์ครับผมนี่ครับไอ้ลูก
ขอบคุณมากๆครับ
เอาอย่าง
สวัสดีครับทีมงานรุ่นครับ
สำหรับงานนี้เหมือนเดิม โพสต์รถบรรทุกแก๊ส
ขอบคุณทีมงานเมืองห้าครับผม
ไปตามมา ไปเดียว
ขอบคุณทีมงาน
โคตรรถบรรทุกแก๊ส
สวนเสครับ
จะขึ้นหรือว่าจะอ้อม ขึ้น
ขอบคุณทีมงานตุ้งเกียนครับขอบคุณทีมงานสวนปราบครับ
โคตรรถบรรทุกแก๊สจะขึ้นหรือว่าจะอ้อม ฮะ
ขอบคุณทีมงานดาวเหนือครับ
ต้องขึ้นนะ ต้องขึ้นนะก็ฮะ อ้อมก่อนนะ
ขอบคุณทีมงานมิตรสหายสายป่าครับ ขอบคุณทีมงานสายบันเทิงครับ
มาแล้ว เรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่พดรถบรรทุกแก๊สหรือว่าเทพพนม จะทำการพิชิตเนินมังกรโคโมโด
ได้ไปได้ไปได้มันจ้า
ไอออน
มาเอาเวลาเอาแค่ห้า
สาย สายเท่านั้น
ขวาสุดขวาสุดกำลัง
ไอออนกว่าซุ่มมันมีใครให้กิฟ
อย่างมันเตอะ เดี๋ยวก็วนพี่ปิงมารอบสอง
ได้
ใช่
ใครใครจะลอย เอาอ่ะ
ได้ได้ได้
อ่ะ โค้ชบอกว่ารอบนี้จะเอาถ้วยมาไปยังรอบแรกคือมาทำเวลาก่อนแต่ได้ฮีกี่จบฮีต้องพี่หาโอเคอ่ะ
เออได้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 
มาได้มาได้ มาได้ไอ้สี่ไอ้สี่เอาเบอร์เดี๋ยว ไอ้โพดเนี่ยไอ้โพดบอกว่าประเดี๋ยวพี่นะ มันจะขี่ไปก่อนมันจะไปจอเสื้อ ถ้ามันจบมันจะมาขี่เนินผมรอบสอง เออ
ไม่ว่าจะมาจากจังหวัดไหนก็แล้วแต่ในเขตพื้นที่ภาคเหนือของเรา นะครับพี่น้องอำเภอปายพี่น้องอรุโณทัย นะครับล้วนแล้วแต่เป็นครอบครัวเอ็นดูโรกันทั้งนั้นเลยนะครับทีมงานของป๋าหิว นะครับทีมงานของเสมิงเหนือวันนี้นะครับก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยนะฮะเท่าที่ทราบก็มาร่วมเป็นสตาฟชิมดาวครับวันที่สามสิบ พฤศจิกาครับผม พฤศจิกายนอีกสามสนามครับที่พวกเราจะได้ไปพบและเจอกันนะครับไปร่วมสนุกนะครับในกิจกรรมในการแข่งขันนะฮะ
ท้ายส่งท้ายปี
รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนยางกันระวุ่นระวือเลย
ไม่ลื่นไม่ลื่น
อ่า
หนึ่ง
ผมบอกนะครับว่าสนามอ่ะ
ของดีต้องโมตุส
ผมบอกว่าสนามนี้ใครไม่เปลี่ยนยางมีร้องไห้นะครับอ่า
เท่าที่ทราบนี่ถือว่าเป็น
มาเลยมาเลยครับนี่ครับที่บูธได้เลยนะครับผม
บ้านเกิดของ แบงค์ด้วยใช่ไหมฮะ
เนี่ยครับก็อันนี้จะเป็นทางเพจของอะไรวิบากไม่ผ่านชายไทย
เยี่ยม ไม่ไปไม่ได้แล้ว เสมิงเหนือ ต้องไปเยือนแล้วฮะต้องไปเยือนแล้วฮะที่
มีอุปกรณ์อีกมากมายนะครับเพราะว่าจะเป็นอ c เซสซอรี่อุปกรณ์รองเท้า
เรานะครับก็ขอเชิญชวนและประชาสัมพันธ์ด้วย
การแฮนด์ แล้วก็มีโช้คอัพ
สำหรับพี่น้องนักแข่งของพวกเราครอบครัวของพวกเรา
ใช่ระดับเทพๆเลยแบบนี้นะครับมีจัดจำหน่ายในเพจได้เลยนะครับผม
วันนี้ตื่นเช้าเช้ามานะฮะบรรยากาศสนุกสนานเลย
แล้วก็โช้ค ใช่แล้วก็จะมีโช้ค modify นะครับแบบเทพๆเลย
ที่สวนดงเจ็ดนะครับที่พัก
มีหมดเลยแบบนี้นะครับของแท้
ห้องพักสะอาดฮะ
นี่นะครับก็
ราคาย่อมเยา
จะเป็นของเพจอะไรวิบากไม่ผ่านชายไทย
คุณท่านประธานหนึ่งนะฮะที่อนุเคราะห์ที่พักให้กับผู้การตอด
เดี๋ยวเจอกันครับผมสลับป๊อปคอร์นครับ
ตอนแรกฮะว่าจะพักคืนเดียวคืนนี้น่าจะสองคืนแล้วนะ
โอเค
ขอบคุณมากขอบคุณมากฮะ นะฮะขอบคุณนะทีมงานดาวเหนือ นะครับที่อยู่กับพวกเรา นะครับมีเลดี้มาด้วยมาแข่งขันด้วยนะครับ
แล้วนะคะเพราะใกล้ถึงเวลาเปิดแล้วนะคะ
ขอต้อนรับครับโอ้โห
ขอให้ไปรับอาหารนะคะเครื่องดื่มนะคะ
นี่นะครับโอ้โห
ตรงจุดที่เรานัดกันไว้นะคะ
เธอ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 
เวลานี้เลยนะคะประกาศสมัครสตาฟนะคะ
เธอ สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
ของทีมงาน
ขอขอขอ
ทางสายคุณเสมิงนะคะ
โอ้สัมภาษณ์
นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่
นี่คือ
นะครับในส่วนของรักษาความปลอดภัยและ
จาเดียว ปากแต
นะครับ
ก
บุรุษพยาบาลนะครับ
กับการกลับมา
นะครับก็ขอให้เจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายประสานไว้ด้วยนะครับ
ในรอบไอ้เหี้ยหิกัน ห้าบอกป้าหิกิสนาวะเนี่ย
นะครับจด
ตั้งแต่โน้น
นะครับเบอร์มือถือและสามารถที่จะวอติดต่อกันได้ในกรณีที่เหตุเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ
โคโมโดเท่านั้น สายสุด ลองดูครับจาเดียวป่าแตก
และทุกครั้งนะฮะในการช่วยเหลือนักแข่ง นะครับก็ต้องประเมินก่อนนะครับว่า นะครับ ต้องประเมินสถานการณ์ก่อนว่าเพื่อนของเราได้รับเจ็บที่ไหนอะไรสอบถามว่ามีสติไหม
มาแล้ ว เหล่าบรรดาสายโหด
นะครับ
รถอะไรก็ไปได้ชูมือ
และก็พยายามที่จะปฐมพยาบาลให้กับ
โอ้หนึ่งคันสองคัน
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
โอเค
ผ่อนคลายมากที่สุด
อาลูโนไทยส่งเข้าประกวดสองคันรถอะไรก็ไปได้
และก็รีบติดต่อ นะครับ หน่วยกู้ภัยหรือ นะครับเจ้าหน้าที่บุรุษพยาบาลหรือผู้ประสานงานกับคณะกรรมการจัดกิจกรรมแข่งขันด้วยนะครับเรื่องนี้สำคัญมาก
มังกรโคโมโดเท่านั้น โอเคอ่ะเอ อ เนาะ ถ้าบอกไหวแต่แต่ ก้อยออกขวา
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องนักแข่งของผม
แต่ตอนที่ลงดอยไปแล้วอ่ะเพื่อถอน ตอนที่ลงดอยไปแล้วอ่ะ
นะครับในกิจกรรมงานแข่งอยากจะให้พวกเราขับขี่ด้วยความปลอดภัย
เพื่อหาขวาก่อน ไปตั้งหลักก่อน แล้วก้อยขี่ขึ้น
และด้วยความรัก
เนาะเอาแหกี่กรรม
และด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการจัดกิจกรรมแข่งขัน
เป็นกำลังใจนะครับสำหรับสองท่าน หนึ่ง สอง
นะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านขับรถด้วยความระมัดระวัง
รถอะไรก็ไปได้ ทีมงานอรุณไทยครับ
นะครับ เข้าใจฮะ เมื่อเราได้อยู่บนหลังม้าศึกของเราแล้ว นะครับได้ถือคันเร่งแล้วใจมันเกินร้อย
ที เค ดี Enduro Thailand
เส้นทางสายฝุ่นเอ็นดูโรครั้งที่สอง
เฮ้ย ที เค ดี Enduro Thailand มาแล้วสวัสดีค่ะพี่น้องลำปาง
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับมาเข้าเรื่อง ไอ้จูเนียร์มึงมาเอาถือ มาแล้วจูเนียร์ วันนี้น้องจูเนียร์ลงรุ่นไหนครับ
ใต้นะคะคุณธวัชชัยสุรินตะนะคะ
รุ่นยังวะ
กำนันตำบลสะเมิงใต้นะคะคุณศิรพงษ์วานิช
รถเล็กมือใหม่ โอเคได้อยู่ได้อยู่รถเล็กมือใหม่วันนี้จูเนียร์จะใช้ เค โอ เอ็กซ์ มังกรโคโมโดรอมืออยู่
ท่านประธานในพิธี
มึงดันเข้าไปปุ๊บอ่ะ
พักผ่อน
เนินดันอ่ะมันจะมีเห็นเห็นเห็นคลิปแล้วมั้ง มันจะมีสองลายแบบนี้ ต่อมึงลงปุ๊บอ่ะโคโมโดของแท้อยู่ซ้ายมือ
นะครับขอสตาฟฮะเชิญ
มึงซัดยาวเลย ถ้าขึ้นไปประสูกลับลงมา
อาหารแล้วก็ ที่รับรองนะครับมารับรองท่านประธานด้วยนะครับเชิญด้วยนะครับ
ถ้าบอกว่าแต่ก็อ้อมโอเคอ่ะ แต่ก็ยอมขอดันมัน
นะครับเครื่องดื่มแล้วก็
ถ่ายรูป
กาแฟนะครับ
วันนี้นะครับจะเป็นการใช้ skill
สวัสดีครับ
ขั้นสูง
รอ
นะครับของนักไต่เขาสลับลุงเมาเท่าลีลาในวันนี้ คอขี้ฮื้อละอ่อนขอพอกรรมว่าการขี่ขึ้นเนินมังกรโคโมโดเนี่ย
อ่า
อายุเท่าไหร่วะลำห้ายัง
เกือบละ
เกือบละโอเค ลุงเมาขี่ฮื้อละอ่อนขอพอโอเคอ๋อ ขึ้นลายขวา
ล้ำห้านี่ล้ำอย่าง
ฮะ มาแค่ตัวเลขมาแค่ตัวเลขนะลุงเมา
ในก่อน
เนินผมอ่ะ
นะครับก็จะ
ถ้าเป็นเนินมังกรโคโมโดคือลายซ้ายสุด
เข้ามาร่วมกิจกรรมการแข่ง
อ่าอ่า
เป็นเป็นเนินโชเลย
ที่ผมจัด นะฮะที่สนามฟัง
อ่า
ขี่กันไปปุ๊บอ่ะมันจะไปทะลุป้ายอะไรวิบากไม่ผ่านชายไทยฮะเนาะเนี่ยคือป่ะ
แฉะจะเป็นสนามไซเคิลครอส น้องๆบางท่านน้องๆบางคนอาจจะ
อ่า
จะไม่ได้สัมผัสนะครับ
ใครคือไปสู้กันมั้ ผมจะอยู่ฮั่นเหรอ
ก่อนที่
ถ้าขึ้นได้นะเนาะ อยู่ที่จังหวะ
จะได้มาอยู่เบื้องหลังอย่างนี้ก็มีการจัด
เดี๋ยวอยู่ที่จังหวะ
นะครับ กิจกรรม
ติด
ถ้าขึ้นรอบแรกหูเลยว่าขึ้นได้บ่ได้ถ้าบ่ได้ก็ไปเต่าเอา
ในเรื่องของการแข่งขันมาหลายสนามแล้ว นะครับก็รู้สึกรักและผูกพัน
ติด ยาพวกคำนั้น
นะครับกับเอนดูโรของพวกเรา
เอา เอนดูโรคือการเอาตัวรอดอ่ะ
กับกีฬาไซเคิลครอสมอเตอร์ครอส
ขอก่อนก่อนก่อน คือใครใครจะอ้อมอ่ะก็ขอขึ้นดันก่อนเนาะ
หลายๆสนามนะครับก็ได้เข้าไปร่วม
อ
แน่นอน
กิจกรรม
่าโอ
เดี๋ยวดันให้
ของสนามด้วย
เค ติดตามรับชมดูครับ
แต่บางสนามต้องขออภัย
เดี๋ยวกูดันให้
โอเค
จริงๆนะที่ไม่สามารถไปร่วมกิจกรรมการแข่งได้เพราะว่าติด
ถ้าบัดหลงนะหันเนี่ย
เออขอจะไปหลงนะ
ภารกิจ ก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
เทพโปล็อก
อันนี้ถ้าบัดหลงนี่หันกัน
เทพเทพโปล็อกเทพโปล็อก
สำหรับผู้การตอบนั้นไม่มีค่าตัวครับ
นี่นะครับ
นะครับเรา
เบอร์รถห้าสิบห้าครับกับเบอร์รถ ทีมงานมันสวัสดีครับ เบอร์รถห้าสิบห้ากับสามสองห้านะครับ ติดต่อโต๊ะกรรมการด่วนนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจาก คุณธีรยุทธ์พุ่มนวลนะคะปลัดอาวุโสอำเภอสะเมิงนะคะหัวหน้าสำนักงานบริหารงานปกครองนะคะ ซึ่งวันนี้ท่านมาทำหน้าที่แทนท่านนายอำเภอสิริพงษ์นันทานะคะ ซึ่งนายอำเภอท่านติดภารกิจนะคะ
ร่วมกันยืนถวาย ไว้อะไรประมาณ สามสิบ วินาทีครับ ขอเรียนเชิญครับ